สวัสดีครับ ก็วันนี้มีพระมารีวิวนะครับ เป็นพระสมเด็จปกโพนะครับ เนื้อใบลานปีสองห้าหนึ่งสี่ครับ ของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ ก็ได้มาสององค์นะครับ ก็เลยเอามารีวิวครับ ให้ชมกันนะครับ ก็เป็นพระที่ค่อนข้างดูง่ายนะครับ ก็เป็นขอบตัด ด้านข้างซ้ายนะครับ แล้วก็ขอบตัดด้านข้างขวานะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็เป็นขอบด้านบนนะครับ ก็ขอบด้านล่างนะครับ นี่มาตะแคงดูครับ แบบนี้ครับ สภาพแบบนี้คู่นี้ครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆมีครับ สภาพแบบนี้ผมรับเช่า แปดพัน บาทนะครับ เนื้อใบลานนะครับ ก็สวยๆกว่านี้ก็รับเช่าหลักหมื่นครับ ก็สามารถแคปขอบตัดนะครับ เก็บไว้ศึกษาเก็บไว้ดูได้เลยครับ ครับ ทั้งสี่ด้านครับ ผมก็เอามาให้ชมครับ เก็บไว้ศึกษาได้ครับ ด้านหน้าพระก็ต้องคมๆแบบนี้ครับ เนื้อพระก้านใบโพครับ ใบโพเด้งๆแบบนี้ครับ ขอบซุ้มครับ ก็ตรงนี้ครับที่สำคัญครับนี่ครับ ต้องมีรอยเดือยด้านล่าง เป็นตัวนี้ครับ นี่ที่ผมเคยทำคลิปบอกไว้ต้องมีนะครับ แล้วก็ด้านบนครับ ต้องมีรอยของบล็อกเห็นไหมครับ มีรอยขอบตัดตรงนี้ครับ ก็เดี๋ยวลงกล้องให้ดูครับ นี่เป็นไงครับ ใบโพเด้งๆแบบนี้ครับ ก้านชัดๆตึงๆนะครับ ซุ้มเต็มๆนะครับแบบนี้ สององค์สภาพนี้ครับ แปดพัน รับเช่านะครับ ก็เดี๋ยวมา ลงกล้องดูอีกองค์นะครับ เห็นไหมครับ ใบโพต้องเด้งๆแบบนี้ครับ ก้านโพต้องคมชัด รองอกนี่ต้องเป็นอกคุดนะครับ นี่เห็นไหมครับ นูนๆมาแบบนี้ครับ ใต้ฐานก็จะมี ขีดอยู่นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ หนึ่งขีดนะครับ องค์นี้ก็มีเหมือนกันครับ เห็นไหมครับ หนึ่งขีดเหมือนกันนะครับ ก็ มีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะครับ ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ